ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยครับซึ่งวันนี้เราจะมาในเรื่องของ Kobe Bryant เนาะซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยก็ในวันนี้นะครับเป็นเกียรติยศที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆสำหรับนัก Basketball คนหนึ่งนะ และเรียกได้ว่า Class Hall of Fame ปีนี้ก็ประกอบไปด้วยทางด้านทีมดันแคนนะครับทางด้าน KG แล้วก็คนนี้แหละครับที่เราจะมาทำคอนเทนต์กันก็คือ Kobe Bryant ครับ แล้ววันนี้ก็เลยจะเฮ้ยย้อนกลับไปดูสักหน่อยเป็นไงว่าเกม Play-off เกมไหนครับ ที่เป็น top 3 ที่ดีที่สุดของ Kobe Bryant นั่นเอง ซึ่งทางด้านแอดมินเองเนี่ยไม่ได้จัดเองนะครับ ทางด้าน Bleacher Report เขาจัดมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะนำเสนอตามนั้นละกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเกมอื่นมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ บอกว่าเฮ้ยเกมนั้น Kobe Bryant โหดขนาดนี้เลยนะ ได้หมดฮะ เราไม่ปิดกั้นอะไรเลย ซึ่งอันนี้เป็นของ Bleacher Report เฉยๆก็ถ้าใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่เลยฮะ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับก็ขอโฆษณาอีกเช่นเคย นั่นก็คือเสื้อยืดสีขาวสีดำลาย Kobe Bryant นะครับ แล้วก็แอดเป็นคนออกแบบเองด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเลื่อนลงไปใต้ description ด้านล่างนะครับ ลิงก์ไปยัง Facebook แล้วก็ Inbox มาถามได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากอุดหนุนช่องนะ ให้แบบว่ามีกำลังทำต่อไปเรื่อยๆ ก็สามารถมาอุดหนุนเสื้อแทนได้เช่นกันครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้แอดมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาช้าครับ ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยเป็นไงนึกว่าผมจะโยงเข้าคลิปมาดิเอาจริงๆแล้ว ก็ถ้าใครอยากฟังแล้วเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะว่าทั้ง 3 เกมนี้มีเกมไหนบ้าง แล้วมันจะถูกใจพวกคุณบ้างหรือเปล่านะครับ มาถึงเกมอันดับที่ 3 ครับ ที่เรียกได้ว่าสุดยอดที่สุดนะ นั่นเกิดขึ้นวันที่ 23 เดือนพฤษภาคมปี 2009 ที่เดนเวอร์นักเก็ตนั่นเองครับ ทางด้าน box score ของ Kobe Bryant เนี่ย คือเล่นไป 41 นาทีทำไป 41 แต้มด้วยกันครับ ยิงไป 24 ครั้งนะครับ ลงไป 12 ลูก ยิง 5 ครั้งนะครับ จากเส้น 3 แต้ม ลงไป 2 ลูก รวมถึง free throw line เนี่ย ยิงไป 17 ครั้ง และลงไป 15 รวมถึงมี 6 rebound นะครับ ก็คือ rebound ไป 6 ครั้ง มี 5 assist 2 steal และมีเพียง 1 turnover เท่านั้นเอง ในเส้นทางที่ทางด้าน Kobe Bryant นะครับ ต้องการแชมป์แรกโดยที่ไม่มีแช็คอยู่ด้วยเนี่ย โคบี้ทำทุกอย่างแน่นอนครับ และในการเจอกับทางด้านคาร์เมโลแอนโทนีชอนซี่บิลอัพที่เป็นคนนำเดนเวอร์นักเก็ตในรอบ Western Conference Final แน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย และในระยะ 6 เกมนะครับในซีรีส์นั้นเนี่ยทางด้านไบรอันครับได้มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ 34 แต้มนะครับ 5.8 rebound 5.8 assist ด้วยกันครับ และมีอีกสถิติหนึ่งครับ นั่นก็คือทางด้าน Kobe Bryant นะครับ สามารถทำค่าเฉลี่ยได้ถึง 26.8 แต้ม นั่นก็คืออันดับที่ 8 ครับ ที่มากที่สุดในของ Modern NBA นะครับ ที่เคยทำได้ใน Conference Final นั่นเอง ถือว่าเป็นอีกคะแนนหนึ่งนะที่ Kobe Bryant เนี่ยสุดยอดจริง หลายๆ คนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันแค่ 41 แต้มหรือเปล่า ใช่ครับ แต่ว่าคือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันเกิด context หรือว่าเกิดบริบทขึ้นมากมาย เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ทางด้าน Kobe Bryant แล้วก็ทีม LA Lakers เนี่ย ต้องเจอ 7 Game Series ที่ต้องเจอกับ Houston Rockets ซึ่งมันเหนื่อยมากๆแล้วครับ ทีนี้ด้วยความที่กำลังใจเนี่ย มันก็เริ่มหมด รวมถึงกำลังแรงเนี่ย มันก็เริ่มหมดเช่นกัน ต้องยังมาเสีย Home Court Advantage นะครับ ให้กับ Nugget อีกด้วย เพราะว่าทางด้าน Nugget ในตอนนั้นเนี่ย มันอยู่ในเกมที่ 3 แล้ว Nugget สามารถไปแบ่ง Home Court Advantage มาได้ ในตอนนั้นเนี่ย พอถึงเกมที่ 3 ปุ๊บ ทางด้านซีรีส์เนี่ย มัน tie กันอยู่ 1 ต่อ 1 นั่นเอง แล้วทุกคนในทีมเนี่ยก็เริ่มที่จะเหนื่อยกันมากๆแล้ว แน่นอนครับว่ามันไม่ได้ออกมาจากปากผม แต่ว่ามันออกมาจากปากโค้ชของแกเลย นั่นก็คือทางด้านฟิลแจ็กสันนั่นเองครับ ทางด้านฟิลแจ็กสันเนี่ยบอกว่าในแท้งน้ำมันของพวกเขาเนี่ยมันขึ้นตัว E แล้วหรือว่าก็ empty แล้วนั่นเองครับ ที่เราต้องไปสู้ในเกมเกมนั้นกับ Denver Nuggets แต่ว่าแน่นอนครับ ในใจของ Kobe Bryant ก็คิดว่าจะเหนื่อยหรือเปล่าไม่รู้จะขาหักหรือเปล่าไม่รู้จะแขนหักหรือเปล่าไม่รู้ แต่ทางด้าน Kobe Bryant ไม่อยากแพ้ครับ และ mentality นี่แหละมันทำให้เกมเกมนั้นมันสุดยอดมากๆเช่นกัน และในนาทีสุดท้ายครับ ที่ทางด้านเลเกอร์สเนี่ยนะ ตามอยู่ 93 ต่อ 95 ครับ ทางด้าน Kobe Bryant ได้ทำสิ่งนี้ฮะ
Shot clock at 6. Bryant for three. Puts it in. Kobe Bryant from downtown. And the Lakers regain the lead.
การยิง 3 แต้มลูกนี้นะครับ เรียกได้ว่าทำให้เลเกอร์เนี่ยกลับมานำได้ 96 ต่อ 95 และเป็นลูกที่สำคัญของซีรีส์มาก ๆ เลยครับ และหลังจากนั้นเนี่ยแกยังทำไปอีกถึง 5 free throw ในช่วงที่เหลือ จนทำให้เลเกอร์เนี่ยสุดท้ายสามารถคว้าชัยชนะไปได้ 103 ต่อ 97 แต้มบน road trip ที่ไปเยือนเดนเวอร์นักเก็ตนั่นเอง และด้วยความบ้าบิ่นนะครับ ที่ทำไปถึง 8 แต้มใน 1 นาทีที่เหลือจาก 41 แต้มทั้งหมดเนี่ย มันคือ Conference Final Game ที่เรียกได้ว่า Kobe พยายามปลุกทีม ปลุกเพื่อนร่วมใจและแน่นอนครับ มันคือการปลุกตัวเอง เพื่อทำให้ทีมเนี่ยชนะและเขาก็สามารถชนะตัวเองจากความเหนื่อยไปได้อีกเช่นกัน จนลามาโอโดมนะครับได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่า Kobe มักจะทำอย่างนี้ตลอดไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แล้วก็กี่ครั้งก็ตามครับ เพื่อที่แกเนี่ยจะกลายเป็น winner แล้วก็สามารถคว้าชัยชนะให้กับทีมได้ แล้วยังทิ้งท้ายด้วยนะครับว่ามันคือ routine ของเขา หรือว่ามันคือสิ่งที่เขาทำอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ และนี่คือเกมแรกครับที่เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆของ Kobe Bryant เรามาถึงเกมที่ 2 ครับ มันเกิดในเดือนพฤษภาคมอีกแล้ว แต่เป็นวันที่ 25 แล้วก็อีกปีครับ เป็นปี 2010 ในเกมที่เจอกับทางด้าน Phoenix Suns นั่นเองครับ ซึ่ง box score ของ Kobe Bryant นะครับ ลงไป 45 นาทีทำไป 38 แต้มครับ ยิง field goal ไปทั้งหมด 22 ลูก ลงไปถึง 15 ลูก ยิง 3 แต้มนะครับไป 9 ลูกและลงไปถึง 6 ลูก ยิง free throw line ไป 4 ครั้งเท่านั้นและลงไป 2 ลูกครับ รวมถึงมีอีก 10 assist 7 rebound 1 steal แล้วก็ 1 บล็อก แล้วก็มี turnover เพียง 2 ครั้งเท่านั้นเอง ถ้าได้ยิน box score แล้วเนี่ย ก็คงคิดว่า เฮ้ย แน่นอนเลเกอร์อาจจะชนะไม่ใช่ฮะ เกมนี้เป็นเกมที่เลเกอร์แพ้ไป และก็อาจจะงงว่า เฮ้ย แล้วทางด้าน Bleacher Report เอามาทำไมวะเนี่ย ซึ่งเขาได้บอกว่า โอเคแหละ แม้ว่าไบรอันแล้วก็เลเกอร์จะแพ้ในตอนนั้นนะครับ แต่หลังจากเกมที่ 4 เนี่ย ทางด้านเลเกอร์สามารถชนะอีก 2 เกมที่เหลือ แล้วก็สามารถเข้า NBA Finals ไปได้ รวมถึง Kobe ยังสร้างประวัติศาสตร์นะครับ ด้วยการทำ average game score ซึ่ง average game score เนี้ยมันคืออันดับที่ 2 นะครับ ที่สูงที่สุดในการเล่น Conference Final เลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นสถิติของ NBA เลยนะครับ เพราะว่าสแกนเนี่ยสามารถมีค่าเฉลี่ยในซีรีส์นั้นเนี่ยไปถึง 33.7 แต้มต่อเกม 8.3 assist ต่อเกม 7.2 rebound ต่อเกม 1.2 บล็อกต่อเกม ซึ่งการชูตของแกเนี่ยมีสูงถึง 52.1%เลยทีเดียวครับ และเส้น 3 แต้มก็ไม่แพ้กันครับ 43.2 นี่จึงเรียกได้ว่า แม้ว่าจะเป็นเกมที่แพ้ แต่ทว่าทั้งซีรีส์นั้นเนี่ยแกได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับ ว่าแกสุดยอดแค่ไหน และจะให้อธิบายไปมากกว่านั้นนะครับ มันคือซีรีส์ที่สุดยอดและดีที่สุดของ Kobe Bryant เลยทีเดียวครับ เพราะรวมแล้วทั้งหมดนะครับ 43 Playoff Series ที่แกเคยเล่นเนี่ย อันนี้มันคือ Career High ของซีรีส์เลยครับ ที่แกสามารถทำ average game score ไปได้ รวมถึง box plus minus ด้วย อันนี้เป็นเครื่องยืนยันครับว่าที่แกสามารถพาทีมเข้ารอบ NBA Finals ไปได้ถึง 2 ปีติดในตอนนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ฟลุก มันคือแกอ่ะ มันคือแกแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่รวมใจกันมา แล้วแกคือกระดูกสันหลังของทีมอย่างสุดยอดเลยครับ และตอนท้ายนะครับทางด้าน Bleacher Report ก็ยังได้บอกว่า อันนี้ที่ผมเอาเกมแพ้มา ก็เพราะว่าจะแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเกมจะแพ้เนี่ย แต่ Kobe Bryant ก็ยังเล่นได้สุดยอดอยู่ทุ่มเททุกอย่าง และสามารถเอาชนะฟีนิกซ์ซันที่ในตอนนั้นเป็นทีมที่โหดอยู่มากๆทีมหนึ่งเหมือนกันเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับ อันนี้คือคำตอบของเกมที่ 2 ว่า เฮ้ย Bleacher Report เอาเกมที่แพ้แต่stat สูงๆ มาทำไมนั่นเอง และมาถึงเกมที่ 1 ครับ นั่นก็คือวันที่ 4 ในเดือนมิถุนายนปี 2009 เกมแรกที่เขาเล่น NBA Final ครับ ที่ต้องเจอกับทางด้าน Orlando Magic นั่นเอง ซึ่งมาดูที่ Box Score ครับ แกเล่นไป 38 นาทีทำไป 40 แต้มครับ ยิงไป 34 field goal นะครับ ลงไป 16 ยิง 3 แต้มไป 1 ลูกไม่ลงนะ แต่ว่าแกยิง perfect มาก ๆ จากเส้น free throw ครับ 8 จาก 8 รวมถึงมีอีก 8 rebound 8 assist 2 steal 2 บล็อก และมีเพียง 1 turnover เท่านั้นเอง Kobe นะครับเคลียร์ให้ตั้งแต่เกมหนึ่งเลยครับว่า เฮ้ย Dwight แล้วก็ออร์แลนโดนายสู้พวกฉันไม่ได้หรอกเรียกได้ว่าเป็น outmatch เลยก็ได้ครับ ซึ่งทางด้าน Kobe Bryant performance มันโหดมากๆ จนสามารถนำทีมนะครับชนะไปถึง 100 ต่อ 75 แต้มในเกม Tip Off NBA Final ปี 2009 เลย 40 แต้มที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็อาจจะเฮ้ยเอ้ยทำมาแล้วนี่ทำมาแล้วใช่ครับ แต่ถ้าว่าถ้าดูไปในตอนนั้นลึกเข้าไปอีกหน่อยเนี่ยจะเห็นได้ว่าแกยิง field goal นะครับเกือบเกือบ 50%แสดงว่ามีประสิทธิภาพมาก รวมถึงการยิง free throw ไม่พลาดเลยอีกด้วยซ้ำและการทำค่าเฉลี่ยนะครับไม่ใช่ค่าเฉลี่ยสิเรียกได้ว่าค่าคะแนนต่างๆเนี่ยเกือบจะ triple double อีก รวมถึงมีการ steal มีการบล็อกอีก แกใส่ทุกอย่างครับ แกใส่ทุกอย่างเข้าไปในเกม final แล้วจริงๆ และแน่นอนว่าที่ผมบอกว่าแกใส่ไปทุกอย่างมันไม่ใช่ผมบอกฮะ แต่ Kobe Bryant เนี่ยได้ออกมาสัมภาษณ์จริงๆครับว่าแกอยากได้แชมป์นั้นมากๆ ผมไม่อยากที่จะชนะเหลือเกินไบรอันได้พูดหลังเกมนะครับ แล้วแกก็ยังบอกอีกว่าผมต้องการมากๆ ผมอ่ะใส่พลังทุกอย่างใส่ฝีมือทุกอย่างลงไปในเกมนั้น เพื่อที่จะเอาชนะ แล้วว่า emotion ของเขาอ่ะมันก็ทำให้มัน flow มากๆ เกมของเขามัน flow มากๆ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเป็นการประกาศศักดาว่า เฮ้ย กูมาแล้วนะเว้ย NBA Champion และแน่นอนมันคงไม่แปลกครับที่ Kobe Bryant จะอยากได้มันขนาดนั้น เพราะว่ามันคือการพิสูจน์ที่เขาไม่ต้องมีแช็คฮะแต่มีเพื่อนร่วมทีมที่คอย support เขาอย่างเต็มที่ แล้วหลังจากที่คว้าแชมป์ล่าสุดมาได้ครับกับเลเกอร์สมันก็ผ่านมา 7 ปีแล้วกว่าจะมาถึงปี 2009 ที่ต้องเจอกับออร์แลนโดเมจิกครับ เพราะฉะนั้นการคว้าแชมป์ให้เลเกอร์และตัวเขาเองเนี่ย มันเรียกได้ว่ามันมีความหมายกับเขามาก ๆ เลย แล้วก็มันเป็นการ set the tone ของเลเกอร์ไปในอีกรูปแบบครับ แล้วในซีรีส์นั้นครับ แกทำค่าเฉลี่ยไปถึง 32.4 แต้ม 7.4 assist 5.6 rebound 1.4 บล็อก และ 1.4 steal อันนี้แหละฮะ มันเลยเป็นเกมที่สุดยอดที่สุดที่ Kobe Bryant สามารถคว้าขึ้นมาได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่คว้าตัวเองนะครับ แต่เขาคว้า LA เนี่ยกลับขึ้นมาเพื่อเป็นทีมที่สุดยอดอีกครั้งหนึ่ง และเนี่ยแหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะของเกม Play-off ที่เป็น performance ที่สุดยอดมากๆ ของ Kobe Bryant นั่นเอง ถ้าใครชอบ ถ้าใครมีความเห็นต่างสามารถคอมเมนต์มาบอกได้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้คุยกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ผมด้วย รวมถึงถ้าอยากอุดหนุนช่องนะครับ ก็สามารถซื้อเสื้อยืดที่ผมเป็นคนดีไซน์เองมาได้เลยนะครับ จะขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ